ทางศูนย์ปฏิบัติธรรมดงชมพูเทพนิมิตบ้านหมอตาตำบลดอกไม้อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะ นำโดยพระคุณเจ้าหลวงพ่อสุวรรณอนาลโยและแม่ชีสุนันทาแล้วก็มีแม่ชีกินรีที่จะมาถ่ายทอดหลักธรรมคำสอนของหลวงพ่อสุวรรณอนาลโยให้พวกเราได้เข้าใจจะนำหลักธรรมคำสอนอันแท้จริงของพระพุทธเจ้า มาเปิดเผยมาเปิดโปงให้เรารับรู้เข้าใจว่าเราปฏิบัติกันมาเนิ่นนานเป็นร้อยเป็นพันปีนั้นมันถูกผิดหรือไม่อย่างไรนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ก็จะมาพูดในเรื่องของการสวดมนต์เพราะว่าเราเคยสวดมนต์กันมามากแล้วตั้งแต่เกิดเราเป็นนักเรียนครูบาอาจารย์ก็พาเราสวดมนต์เสาร์อาทิตย์เราก็ไปสวดมนต์นะทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องการสวดมนต์นี้แล้วเนี่ยมันเป็นภาษาบาลีสันสกฤตนั่นความหมายก็คือว่าภาษาตรงนี้น่ะมันเป็นภาษาโบราณเป็นภาษาที่ครูบาอาจารย์พวกเราจารย์ทั้งหลายเนี่ยสมัยก่อนยังไม่มีคุณครูนะไม่มีคุณครูเหมือนสมัยนี้เขาจะมีพวกเราจารย์เขาเรียกอาจารย์ที่เรียนธรรมะมาแล้วก็มาสอนนักเรียนสอนพระนั่นเขาเรียกว่าจารย์นั่น เพื่อให้นักเรียนพวกที่เข้าไปศึกษาหลักธรรมนั่น หลักการปกครองตัวปกครองตนปกครองบ้านปกครองเมืองปกครองประเทศนั่นไปเรียนหลักจากครูบาอาจารย์นะ ทีนี้เมื่อเรียนน่ะนะเรียนมันสมัยก่อนมันไม่มีหนังไม่มีปากกาใช่ไหมมันไม่มีปากกาไม่มีสมุดใช่ไหมมันเป็นกระดานเงี้ยก็เลยสอนแล้วก็ให้นักเรียนท่องจำเอาให้พระให้เณรท่องจำเอาก็เลยเรียกว่าสวดแต่มันเป็นภาษาโบราณสมัยก่อนเขาสวดนั้นเขาก็จะเข้าใจเพราะมันเป็นภาษาของเขาเอง เขาก็จะเข้าใจว่าการปกครองบ้านเมืองจะปกครองยังไงบ้านเมืองจะสงบสุขร่มเย็นนะ การเราจะทำตัวยังไงชีวิตครอบครัวเราจึงจะมีความสุขสงบร่มเย็นมีผู้มาคอยชี้ทางให้กับเราก็คือครูบาอาจารย์นะให้เราปฏิบัติตัวยังไงดำเนินชีวิตอย่างไรเราจึงจะมีความสุขทีนี้ก็เลยให้ เอาหลักธรรมคำสอนของพระพุทธโคดมเนี่ยมาเอ่ยมาสอนมากล่าวให้เรานี่ท่องเอาจำเอานะเพราะท่องเพราะอะไรเพราะยังเขียนไม่เป็นยังไม่มีภาษา ไม่มีปากกาไม่มีดินสอก็เลยให้ท่องเอาสวดเอาจำเอาก็เลยเรียกว่าภาวนา นะภาวนาสวดภาวนาจริงๆแล้วก็คือการสวดหลายๆรอบ สวดหลายๆเที่ยวภาวนาให้มันจำได้จำได้แล้วเราก็มาพิจารณาให้เราเข้าใจในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าอย่างเงี้ยเมื่อเราเกิดความรู้เมื่อเราได้องค์ความรู้ในหลักธรรมแล้วน่ะ เราก็ยังไม่เป็นบุญ แค่เราเข้าใจเฉยๆจำได้หมายรู้เข้าใจ แต่ยังไม่เกิดบุญเพียงแค่เป็นบันไดขั้นแรกที่เราจะได้บุญมันก็มีส่วนได้บุญแต่ยังไม่เป็นบุญการที่จะเป็นบุญได้นั้นก็คือว่าเราจะต้อง ปฏิบัติตามหลักคำสอนนั้น ลงมือปฏิบัติทีนี้พอเราได้แล้วล่ะเราก็เอาไปปกครองบ้านเมืองไม่โลภไม่หลอกไม่ลวงไม่ต้มไม่ตุ๋นน่ะนะ ตั้งใจขยันขันแข็งในการปกครองบ้านเมืองให้ประชาราษฎรได้อยู่ดีกินดีมีสุขทำยังไง ผู้นำประเทศทั้งหลายเนี่ยต้องไม่หลอกไม่ลวงไม่ต้มไม่ตุ๋นมีทรัพย์มีสมบัติมีงบประมาณก็นำไปช่วยเหลือประชาชนการทำไร่ไถนาคนไหนที่จะทำธุรกิจอะไรก็ให้ทำก็ได้ของงบประมาณไป นะทำถนนหนทางทำที่อยู่อาศัยให้ประชาชนนี้สามารถดำเนินชีวิตได้อย่างสะดวกสบายไม่เดือดร้อนไม่ทรมานคือการปกครองบ้านเมือง ก็คือนำหลักธรรมคำสอนของพระศาสดานั้นไปใช้นี่เรียกว่าการสวดมนต์ รู้แล้วนำไปปฏิบัติไม่ใช่สวดมนต์เราจะสรุปเอาเลยว่าได้สวดมนต์แล้วเราได้ไปสวรรค์นิพพานแล้วนั่นยังไปไม่ได้เพราะเรายังไม่ปฏิบัติการสวดมนต์ก็คือการเรียนรู้ท่องจำภาวนาเฉยๆเมื่อเรารู้เราเข้าใจแล้วเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปสวดอีกไปจำอีกเราก็หยุดการสวดนะ ทีนี้เราก็เลยต้องมาปฏิบัติเพราะการสวด ในสมัยนี้นั้นมันจะไม่เข้าใจเพราะว่าเราเปลี่ยนมาเป็นภาษาไทยแล้ว นะเปลี่ยนมาเป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษภาษากลางภาษาถิ่นของเราแล้วเราไม่ได้เรียนภาษาขอมภาษาโบราณเหมือนสมัยก่อนแล้วช่วงที่จะมาเกิดเป็นประเทศไทยนั้นก็มีการลบเลวลบลาฆ่ารันฟันแทงแย่งชิง เอาบ้านเอาช่องเอาตำบลเอาหมู่บ้านเอาประเทศมาเป็นประเทศของตน เพื่อที่จะให้คนมารวมฤทธิ์รวมพลังกันเป็นบ้านหนึ่งเมืองหนึ่งประเทศหนึ่งจะได้มาอาศัยมาช่วยเหลืออนุเคราะห์เกื้อกูลกันจะเกิดการลบเลวไปแย่งเอาประเทศนั้นประเทศนี้เอาสมบัติประเทศนั้นประเทศนี้มาเขาก็เลยเรียกว่าสงครามนะเรียกว่าสงครามนักล่านักออกล่าสมัยก่อนเขาต้องการมนุษย์มาเป็นบริวารเขาก็ไปปล้นเอาประเทศนั้นประเทศนี้มากว่าจะได้มาเป็นประเทศไทยมันก็ไม่ธรรมดาลบลาฆ่ารันฟันแทงกันมากมายมหาศาลสร้างบาปสร้างกรรมกันมากมายซึ่งในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านั้นไม่ให้ไปลบลาฆ่ารันฟันแทงกัน ทีนี้ เราก็เลยก่อตั้งเป็นองค์กรศาสนาขึ้นมาเพื่อจะได้บอกเพื่อจะได้สอนทีนี้รวมพลังกันเป็นประเทศแล้วก็จะได้บอกได้สอนก็เลยมีศาสนาเกิดขึ้นให้พระสงฆ์เนี่ยทำหน้าที่ศึกษาหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเอาเด็กๆเข้าไปเรียนรู้เพื่อจะ เอามาปฏิบัติหน้าที่การงานช่วยเหลือประเทศชาติต่อไปเนี่ยไม่ใช่ไปเรียนอิทธิฤทธิ์อิทธิเดชเรียนหลักการปกครองกับเหล่าฤาษีสมัยก่อนเขาเรียกเหล่าฤาษี ยังไม่ได้เป็นวัดเป็นวาแต่ฤาษีก็อวดฤทธิ์อวดเดชคาถานั่นคาถานี่อีกก็เลยมีแต่การลบลาฆ่าฟันกันเพราะฉะนั้นมาในยุคนี้นี่ถ้าเราจะสวดนั้นก็หมายถึงว่าเราฟังเทศน์ฟังธรรม มีพระมีครูบาอาจารย์มาสอนเทศน์สอนธรรมเราสงสัยอะไรข้องใจอะไรเราก็นำไปปฏิบัติพระสงฆ์เรียนกับครูบาอาจารย์แล้วเนี่ยเข้าใจหรือไม่อย่างไรก็ศึกษาให้เข้าใจว่าธรรมะของพระพุทธเจ้านั้นท่านให้ลดให้ละให้ปล่อยให้วางดูก่อนภิกษุทั้งหลายท่านมาสอนภิกษุหลักธรรมคำสอนก็ครูบาอาจารย์ไปเรียนหลักธรรมของพระพุทธเจ้ามาก็เอามาสอนภิกษุสงฆ์ให้พระสงฆ์ลดละปล่อยวางอย่าไปหลงลาภหลงยศนะเพราะถ้าเรามาบวชเราจะมีลาภเกิดขึ้นเราก็อย่าไปหลงลาภหลงยศนะเนี่ยหลงทรัพย์หลงสมบัตินะเขาเอามาสรรเสริญยกย่องเราเราก็อย่าไปหลงการไม่หลงนั้นก็คือเราเอาทรัพย์เอาสมบัตินี้นะ ไปปกครองประชาชนต่อไปไปช่วยเหลือประชาชนต่อไปไม่ใช่ให้พระสงฆ์มาหลงลาภหลงยศหลงหอบหลงกอบหลงโกยหาลาภหามรรคหาผลหาความสุขใส่ตนอย่างเงี้ยก็เลยไม่เป็นศาสนาอยู่อีกเหมือนเดิมเพราะพระสงฆ์นั้นไม่ได้ปฏิบัติตามคำสอนยิ่งเวลานานไปนานไป นะ ศาสนาของพระศาสดาก็หมดสิ้นไปหมดสิ้นไปเพราะพระสงฆ์นั้นมัวหลงเพลิดเพลินอยู่กับลาภกับยศกับทรัพย์สลิงคารสมบัติพัสถานกับลูกกับเมียกับครอบกับครัวกับธุรกิจการค้าการขายศาสนาของพระศาสดานั้นก็เลยหมดไป นะเมื่อศาสนาหมดไปมวลมนุษย์ก็เกิดแต่ความลังเลสงสัยไม่รู้ว่าจะทำยังไงก็วิ่งหาอาจารย์นั่นก็ดีอาจารย์นี่ก็ดังอาจารย์นี่ก็เด่นวิ่งหาไม่ได้วิ่งหาศีลหาธรรมแต่ไปวิ่งหาลาภหายศหาทรัพย์หาสมบัติเหมือนกัน ก็เลยไม่มีใครมาบอกมาสอนหลักธรรมคำสอนยิ่งนานไปนานไป นะความกิเลสความโลภความโกรธความหลงของเหล่าพระสงฆ์ก็มากขึ้นมากขึ้นญาติโยมก็มากขึ้นมากขึ้นหน่วยงานพนักงานของรัฐก็มีแต่กิเลสตัณหา นะทีนี้ก็เลยไม่มีใครช่วยใครมือใครยาวก็สาวเอาสาวเอาหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าก็หมดไปเพราะเหล่าสงฆ์ทั้งหลายและภิกษุทั้งหลายนั่นพากันเอาศาสนากลายเป็นแหล่งหลอกแหล่งลวงแหล่งเสี่ยมสอนให้คนเป็นโจร เอาวิชามารมาใช้ในหลักการศาสนาของพระศาสดายิ่งผิดมันก็ยิ่งผิดต่อไปมันก็ยิ่งผิดมากขึ้นมากขึ้นจนในที่สุดพระสงฆ์เองภิกษุเองทั้งหลายเองก็เลยได้รับเคราะห์รับกรรมเพราะว่าเกิดกิเลสในศาสนาสมบัติมันเกิดขึ้นแล้วก็เกิดกระบวนการยักยอกทรัพย์เกิดขึ้นก็เลยผิดต่อ ทางด้านกฎหมายเขา ซึ่งบางคนนี่ก็ผิดอยู่แต่มันก็ไม่มากเกินประมาณก็พออนุโลมได้เอาไปให้ลูกให้เมียให้ครอบให้ครัว แค่นั้นมันก็พอรนทนได้แต่ว่าถึงขนาดว่าร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านนั้นมันก็มากจนเกินควรเกินประมาณมันกินโปมหลายมันก็เลยบาปหลายมันก็เลยได้รับเคราะห์รับกรรมหลายนั่นแหละศาสนาพระโคดมก็เลยหมดสิ้นไปในช่วงกึ่งพุทธกาลเพราะ พระกับโยมเป็นผู้ม้างมันก็เลยเสื่อมศาสนา นั่นก็หมายถึงว่าพระก็ไม่เอาศีลเอาธรรมเขาบวชมาหาความสุขใส่ตนหาทรัพย์หาสมบัติหลอกลวงชาวบ้านเอามาบำรุงบำเรอตนครอบครัวของตนมันก็เลยผิดต่อหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าญาติโยมทั้งหลายก็หวังจะได้ประโยชน์กับพระ บางกลุ่มก็เอามาทำทานแต่เป็นทานเพื่อบังหน้าผ่านเพื่อเป็นการฟอกเงินฟอกทรัพย์ฟอกสมบัติในสิ่งที่ทำผิดกฎหมายทำผิดการหลอกการลวงการเล่นการพนันก็เอามาฟอกที่วัดมันก็เลยยิ่งมีปัญหามากยิ่งขึ้นสมบัติก็มากขึ้นพระสงฆ์ก็เลยผิดมากขึ้นนั่นก็คือ พระกับโยมเป็นผู้ม้างมันเลยเสื่อมศาสนาโยมทั้งหลายก็ไปหลงเชื่อศรัทธาว่าเพิ่นมีเงินหลายเพิ่นรวยหลายเพิ่นยศใหญ่ก็พากันหอบเงินไปเสริมให้เพิ่นอีกเพิ่นก็แฮ่งรวยขึ้นไปอีกบาดนี้เพิ่นก็เลยมีบาปมีกรรมหลายขึ้นไปอีกก็คือว่าต่างคนก็ต่างมอบบาปมอบกรรมให้แก่กันและกันจะว่าโยมผิดก็บ่แม่นฝ่ายเดียวก็บ่แม่นจะว่าพระผิดฝ่ายเดียวก็บ่แม่นมันก็เลยผิดกันทั้งสองฝ่ายเพราะว่าตบมือข้างเดียวมันก็บ่ดัง พระสงฆ์ก็ผิดญาติโยมก็ผิดเพิ่นก็เลยว่าพระกับโยมเป็นผู้ม้างมันเลยเสื่อมศาสนา โยมก็ขนไป พวกกิเลสหลายๆ พวกการพนอกการพนันก็ขนไป ขนไป ก็ทำท่าว่าฟอก ไปสร้างเหรียญ ไปสร้างพระพุทธรูป ไปสร้างโบสถ์วิหารเจดีย์ หวังเพื่อจะฟอกเงินนั่นล่ะ หวังเพื่อจะกินส่วนต่างส่วนที่เหลือนั่นล่ะ สร้างขึ้นมาแหน่ เพราะว่าให้มันเป็นหลักฐานซื่อๆ ว่าได้สร้าง เขาเรียกว่าสร้างภาพ เขาเรียกว่าการสร้างภาพ มันบ่แม่นการสร้างศีลสร้างธรรม เบื้องหน้านี่ดูสดสวยสดงดงาม แต่เบื้องหลังนี่เป็นยักษ์เป็นมาร นั่นก็เอิ้นการสร้างภาพ เพราะฉะนั้นการสวดมนต์นั่น เพิ่นให้เฮาสวดเพื่อให้เฮาเข้าใจ แม่ออกแม่ตนทั้งหลายที่ไปวัดนั่น ไปสวดนั่นให้เฮาเข้าใจ จริงๆ แล้วถ้ามีครูบาอาจารย์เพิ่นสอนศีลสอนธรรมให้เฮาได้แล้ว เฮาก็บ่ต้องสวด เฮาก็ฟังเพิ่นให้เข้าใจ เมื่อเข้าใจแล้วเฮาก็นำมาประพฤติปฏิบัติเลย บ่ต้องไปสวดอีก บ่ต้องไปจำอีก เพราะว่าเฮาฮู้แล้ว เกิดความรู้ เกิดแสงสว่างดวงใจให้เฮาแล้ว ตาที่สามเฮาเปิดแล้ว เฮาบ่มืด เฮาบ่บอด เฮาบ่มืดมนอนธการ ถ้าเฮามืดเฮาบอด เฮาสิมีความทุกข์ เฮาสิมีความเดือดร้อน เพิ่นเลยบอกว่ามันบ่หลุดพ้น ถ้าเฮาอยากหลุดพ้นน่ะ เฮาฟังธรรมครูบาอาจารย์ให้เข้าใจ แล้วเฮานำไปปฏิบัติ แต่ว่าในยุคนี้สมัยนี้บ่มีครูบาอาจารย์สิสอนศีลสอนธรรมให้เฮา เพิ่นก็สิว่าแต่ว่าอยากได้ไปสวรรค์นิพพานบ่ ไปซื้อพระพุทธรูป ซื้อธูปซื้อเทียน ซื้อดอกไม้ใบตอง ไปสวดมนต์ ไปนั่งสมาธิเด้อ นั่นมันบ่เป็นความจริง เพิ่นบ่ได้เอาความจริงมาหลอกเฮา เพิ่นปล่อยปละละเลยเฮา เพิ่นบ่เน้นในหลักธรรมคำสอน เอาแต่มันสิทุกข์นั่นเถาะ บ่แม่นเรื่องของกูนะ คือว่าขาดความรู้ ขาดความรับผิดชอบในหน้าที่ของตน บ้านเมืองของเฮาก็จึงมีคนบาปหลาย เพราะว่าหยัง เพราะมันบ่ได้บุญ ทำบุญบ่ถูกบุญ ทำบุญบ่ถูกต้อง มันก็เลยบาป ความบาปนี่หมายถึงว่าไปสร้างบาปสร้างกรรมผิดศีลธรรม ไปหลอกไปลวง ไปฉ้อไปโกง ไปทุจริตคอร์รัปชัน สร้างความเดือดร้อนให้ผู้อื่น นั่นก็คือการสร้างบาปสร้างกรรม บ่มีผู้ใดมาบอกว่าสร้างบุญแบบใดมันสิเกิดบุญ บ่มีผู้มาบอก มีตั้งแต่ผู้ว่าเสกเหรียญนั่นศักดิ์สิทธิ์ พิธีกรรมนั่นบวงสรวงหม่องหั้นหม่องนี่ สิร่ำสิรวยสิเจริญ คาถานั่นดี คาถานี่ดี ให้เฮาไปสวดไปเสก ไปล้างกรรมล้างเวร สวดคาถาอิติปิโส 108 เด้อ เฮาสิได้เบิดกรรมเบิดเวร การนั้นมันบ่เบิดกรรม มันบ่เบิดเวร จั่งใดมันก็บ่เบิด การสิเบิดกรรมเบิดเวรก็คือหยุดสร้างบาปสร้างกรรม เพราะฉะนั้นหลวงพ่อสุวรรณ อนาลโย ท่านก็เลยมาประกาศสัจธรรมออกมา เพื่อให้เราได้แจ้งได้สว่าง ท่านจะมาบอกความจริง ท่านจะมาชี้ถูกชี้ผิดให้แก่เรา อันนั้นมันเป็นบุญ อันนี้มันไม่เป็นบุญ แยกแยะให้เรา ให้เราเข้าใจ จากการที่เราไปสวดมนต์ มันก็ยังไม่เป็นบุญ มันก็เป็นบันไดขั้นแรก คือเราเริ่มที่จะมาทำความเข้าใจในหลักธรรมคำสอน แต่ว่ามันเสียดายตรงที่ว่ามันไม่รู้เรื่องมันไม่เข้าใจดีแต่สวดได้แต่อวดแต่ไม่รู้ธรรมว่าธรรมะมันแปลว่าอะไรมันไม่รู้เรื่องเขาก็ยังมีการแปลได้อ่านได้ท่องได้จำได้แต่ถ้าเราไม่นำไปปฏิบัติมันก็ไม่หลุดพ้นมันก็ไม่พ้นโทษมันก็ไม่พ้นทุกข์สิ่งที่ได้สิ่งที่พ้นโทษพ้นทุกข์คือเราต้องปฏิบัติตามคำสอนมันจึงสำเร็จสำเร็จก็คือสำเร็จในการพ้นทุกข์เราไม่ไปสร้างบาปไม่ไปฉ้อไปโกงมีความซื่อสัตย์สุจริตเที่ยงธรรมขยันขันแข็งไม่ใช่ว่าการที่เราสวดมนต์ปั๊บเราจะเป็นคนดีเลยเราจะไม่เป็นคนบาปเลยพระมาเสกมาสวดให้เราปั๊บเราจะไม่บาปเลยพระไปบวชปั๊บห่มผ้าเหลืองปั๊บจะเป็นผู้บริสุทธิ์เลยนั้นยังไม่ใช่เป็นเพียงแค่ขั้นพื้นฐานเฉยๆการที่จะบริสุทธิ์หรือไม่บริสุทธิ์หมดบาปหมดกรรมได้นั้นก็คือ เราไปปฏิบัติตามการไปปฏิบัติตามไม่ใช่การไปสวดมนต์การไปนั่งสมาธิการไปปฏิบัติตามนำไปปฏิบัติที่หน้าที่การงานกับครอบครัวของเรากับเพื่อนร่วมทีมเพื่อนร่วมบ้านของเราถ้าว่าเราปฏิบัติได้ทีนี้บ้านเมืองเราก็สงบสุขเราก็มีความสุขก็ไม่มีเหตุเพศภัยอันตรายมาแผ่วพานเราเรียกว่าเราหลุดพ้นจากบ่วงมาร ก็ไม่มีมารเพราะเราเองก็ไม่เป็นมารเขาก็ไม่เป็นมารเพราะเขามีศีลมีธรรมเขาถือศีลถือธรรมเนี่ยเสร็จแล้วน่ะก็คือการช่วยเหลืออนุเคราะห์เกื้อกูลกันเราให้เขาเขาให้เราเขาช่วยเขาเขาช่วยเราตอบแทนบุญคุณกันครบบริบูรณ์ เราก็เรียกว่าเรามีศีลเรามีธรรม หลังจากนั้นถ้ามีธรรมได้ครบบริบูรณ์สูงสุดเพื่อยกระดับจิตของเราให้มันสูงขึ้นกว่าเดิมนั่นก็คือเรามาตอบแทนคุณของพระธรรมที่พระธรรมท่านน่ะได้มอบแสงสว่างให้เรามอบปัญญาให้เราให้ได้แจ้งสว่างให้เราดำเนินชีวิตได้ถูกต้องเราก็เลยมาบูชาคุณของพระพุทธเจ้าพระอรหันต์หรือพระศรีอริยเมตไตรศรีอริยบุคคลผู้ประเสริฐนั่นเราจึงจะหลุดพ้นจากการติดหนี้คุณของพระธรรมส่วนผลทานที่ได้นั้นก็สุดแท้แต่ว่าท่านจะนำไป บริหารบ้านเมืองอย่างไรไปช่วยเหลือประชาชนอย่างไรนำไปประกอบสัมมาอาชีพอย่างไรให้เรานำผลทานนี้ไป พัฒนาอาชีพของตนอย่างไร เป็นหน้าที่ขององค์ธรรมที่ท่านมาโปรดมาช่วยเหลืออนุเคราะห์เกื้อกูลเรา ถ้าไม่มีธรรมมันก็ช่วยกันไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราจึงควรที่จะสนับสนุนองค์ธรรม ครูบาอาจารย์ที่มาชี้แนะแนวทางให้เราหลุดพ้นได้จริง จากการที่เราเคยเชื่อว่าเราเคยไปสวดมนต์เราจะหลุดพ้น มันก็ไม่หลุดพ้นทันที มันก็มีแต่ความทุกข์ความเดือดร้อน กลับไปบ้านก็ไปทุกข์เหมือนเดิม เขาก็เรียกว่า หินทับหญ้า เข้าใจไหม มันทับไว้ มันจะสงบสุขแป๊บหนึ่ง ชั่วงูแลบลิ้นเนี่ย ชั่วช้างพัดหูงูแลบลิ้นเฉยๆ กลับไปบ้านเราก็ไปเป็นทุกข์เหมือนเดิม เพราะเราไม่ฝึกการให้การทานการเสียสละ พระสงฆ์ก็ไม่ฝึกการให้การทานการเสียสละ พระสงฆ์ก็หลงลาภหลงยศหอบกอบโกย หาเงินหาทองหาทรัพย์หาสมบัติ เอาศาสนาของพระศาสดามาเป็นสถานที่หาทรัพย์หาสมบัติมาบำเรอตน มันก็เลยผิดต่อศีลต่อธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า มนุษย์ก็เลยไม่รู้ทางเดิน มนุษย์ก็ปฏิบัติตนไม่ถูกต้อง มนุษย์ก็เลยไม่หลุดพ้น เมื่อไม่หลุดพ้นแล้วธรรมชาติภัยก็เกิด ภัยจากมารจากมนุษย์ด้วยกันก็เกิด ภัยจากสัตว์ก็เกิด ภัยจากข้าราชการก็เกิด ภัยจากธรรมชาติก็เกิด ภัยจากสัตว์ก็เยอะแยะมากมาย มาให้มนุษย์เป็นทุกข์ แล้วเราก็จะหลุดพ้นได้ยังไง แค่การสวดมนต์ยังไม่ถึงจุดหมายปลายทางว่าเราจะหลุดพ้น แต่ถ้าเราปฏิบัติลดละปล่อยวาง ทำบุญทำทาน มีทรัพย์มีสมบัติ ไม่หวง ไม่ตระหนี่ ไม่ขี้แพง ไม่เห็นแก่ได้ ไม่เห็นแก่ตัว โน่น เราถึงจะหลุดพ้น เรามาสนับสนุนองค์ธรรม อ้าว เราเกิดความเชื่อความศรัทธาแล้ว ท่านให้แสงสว่างแก่เราแล้ว เราจะต้องไปทำบุญกับท่าน เราจะต้องมาสนับสนุนส่งเสริมท่านขึ้น เพื่อให้คนได้แจ้งสว่างเหมือนเรา คนอื่นเขาจะได้ปฏิบัติตัวได้ถูกต้อง แล้วเขาถูกต้องแล้วเขาก็มีความสงบสุขร่มเย็น ตรงนั้นมันจะเป็นบุญมาสนองเรา คือให้เขาได้แจ้งได้สว่างได้ปฏิบัติได้ถูกต้องแล้วเหมือนเรา เมื่อทุกคนปฏิบัติถูกต้องตามทำนองคองธรรมของพระศาสดาได้แล้ว แม้เหล่าสงฆ์เองก็ปฏิบัติได้แล้ว ญาติโยมก็ปฏิบัติได้แล้ว โน่นความหลุดพ้นจึงจะเกิดขึ้น ความสุขความเจริญสุขสำราญเบิกบานใจ ความศิวิไลจึงจะเกิดขึ้น ตอนนี้ไม่ใช่ว่าไปสร้างวัดงามๆมันจะศิวิไล ไปสร้างบ้านแปลงเมืองให้มีความสะดวกสบายเราจะได้ศิวิไล มันยังไม่ศิวิไล ถ้าจะศิวิไลได้นั้น เราต้องอาศัยธรรมะจึงจะศิวิไลได้ ต้องมีธรรมในจิตในใจ ต้องมีครูบาอาจารย์มาคอยรับผลทานให้กับเรา แล้วนำผลทานนี้ไปช่วยเหลือเราต่อไป คนตกทุกข์ได้ยากท่านจะขุดขึ้นมา ท่านจะเอามาสอน เอามาชำระจิตชำระใจให้สะอาด คนที่เป็นโจรก็เลิกเป็นโจร โจรจึงจะค่อยหมดไป มันจึงจะศิวิไลได้นั่นเอง ก็ขอบคุณที่ติดตามรับฟัง เมื่อเข้าใจแล้วก็นำไปปฏิบัติ การปฏิบัติก็คือถือศีลถือธรรมแล้วก็มาให้ทาน มาสนับสนุนส่งเสริมทาน ไม่ใช่ปฏิบัติไปนั่งหลับตาเหมือนอย่างที่เราเคยทำมาก่อนนั้น มันไม่เคยสำเร็จเลยนั่นเอง สาธุ สาธุ